رسول الله رسول الله رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا Muhammad وآله الطاهرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชม และผู้ศรัทธาที่เคารพทุกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้ทรงสร้าง พระองค์ทรงมีเมตตาธรรมต่อสิ่งถูกสร้างของพระองค์ โดยเฉพาะปวงบ่าวหรือมนุษยชาติทั้งหลาย นอกจากการที่พระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาแล้ว เพื่อที่จะให้พวกเขาสามารถบรรลุสู่ความผาสุกและความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิตของพวกเขานั้น พระองค์ยังได้ทรงประทานทางนำประทาน islam มายังพวกเขา และได้ทรงเรียกร้องเชิญชวนพวกเขาไปสู่สถานที่พำนักอันสูงส่ง สถานที่พำนักแห่งสันติสุขโดยผ่านการปฏิบัติตามทางนำและศาสนาที่พระองค์ได้ทรงส่งผ่านปวงศาสดาทั้งหลายมานั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง islam ที่พระองค์ได้ทรงส่งผ่านศาสนทูตท่านสุดท้ายของพระองค์คือท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิวะซัลลัม ในคัมภีร์อัลกุรอาน ได้ชี้ให้เห็นถึงความมีเมตตาธรรม หรือความเอื้ออาทรของพระองค์ที่มีต่อปวงบ่าวที่ปรารถนาจะให้พวกเขาเหล่านั้นได้บรรลุสู่ความสำเร็จความผาสุกอันแท้จริงในชีวิตของพวกเขา โดยที่คัมภีร์อัลกุรอานได้กล่าวว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วัลลอฮุยะดอูอิลาดาริสสลาม และอัลลอฮ์นั้นทรงเรียกร้อง ไปสู่ที่พำนักอันสันติสุข คือชีวิตในปรโลก ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ชีวิตที่มวลมนุษย์จะพบกับความสุขและความสันติสุขอย่างแท้จริงนั่นเอง วะยะฮดีมัยยะชาอูอิลาซิรอติมมุสตะกีม และพระองค์ทรงชี้แนะหรือนำทางบุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์ไปสู่ทางอันเที่ยงตรง นั่นคือสิ่งที่คัมภีร์อัลกุรอานได้ชี้ถึง ความมีเมตตาความเอื้ออาทรของพระผู้เป็นเจ้าที่มีต่อปวงบ่าวที่พระองค์ไม่เพียงแต่สร้างพวกเขาขึ้นมา แต่ทว่าในขณะเดียวกันพระองค์ยังทรง พยายามในการที่จะทำไมในการที่จะชี้นำ หรือนำพาพวกเขาไปสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ชีวิตในบั้นปลายของพวกเขานั่นก็คือชีวิตในปรโลกนั่นเอง ท่านผู้ชมที่เคารพ หนึ่งใน ปัจจัยของความสำเร็จของมนุษย์ในการดำเนินชีวิตนั่นก็คือการที่เขา จะมีจริยธรรมจะมีมารยาทจะมีคุณธรรมที่งดงามมีเมตตาธรรมและมีความเอื้ออาทรต่อผู้อื่น หากเราพิจารณาดูการดำเนินชีวิตของบรรดา ผู้ที่ประสบความสำเร็จ เราไม่ต้องพูดถึงว่าชีวิตในปรโลกผู้ที่ประสบความสำเร็จ ในชีวิตทางโลกนี้ทั้งหลายนั้นถ้าหากเราพิจารณาดู เคล็ดลับหรือปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นประสบความสำเร็จในชีวิตของพวกเขา นั่นก็คือการมีมารยาท ที่ดีงาม ความมีเมตตาธรรม และการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั่นเอง และตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของความสำเร็จเหล่านี้นั้นเราสามารถพบเห็นได้ ใน แบบอย่างหรือในการปฏิบัติตนของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม บรรดาอะห์ลุลบัยอะลัยฮิมุสสลามของท่านหรือในบรรดา อัมบิยะอะลัยฮิมุสสลามของพระผู้เป็นเจ้า หากเราได้ศึกษาถึง วิธีการหรือแบบฉบับของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม ในการประกาศศาสนาหรือในการเรียกร้องเชิญชวนมนุษยชาติไปสู่การยอมรับในพระผู้เป็นเจ้านั้น วิธีการของท่านหรือแบบฉบับของท่านนั้น วางพื้นฐานอยู่บน ความมีมารยาท ที่งดงามการมีบุคลิกภาพที่นิ่มนวล และการมีเมตตาธรรมต่อประชาชนนั่นเองซึ่ง เป็นหัวใจของความสำเร็จในการประกาศศาสนาของท่าน คัมภีร์อัลกุรอานได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้เช่นนี้ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมฟะบิมาเราะห์มะติมินัลลอฮิลินตะละฮุม เนื่องจากพระเมตตาของอัลลอฮ์ที่ทำให้เจ้ามีความสุภาพอ่อนโยนต่อพวกเขาวะลากุนตะฟัซซันกอลีซัลกอล และถ้าหากเจ้ามีพฤติกรรมที่หยาบคายและมีหัวใจที่แข็งกระด้างลันฟัดดูมิลฮาวลิกแน่นอนยิ่งพวกเขาจะเตลิดออกไปจากรอบตัวเจ้าฟะฟุอันฮุมวัสตัฆฟิรละฮุมดังนั้นเจ้าจงอภัยให้แก่พวกเขาและจงขออภัยโทษให้แก่พวกเขาวะชาวิรุฮุมฟิลอัมริ และจงปรึกษาหารือกับพวกเขาในกิจการงานทั้งหลายฟะอิซาอาซัมตะฟะตะวักกัลอะลัลลอฮ์และเมื่อเจ้าตัดสินใจดังนั้นก็จงมอบหมายต่ออัลลอฮ์อินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุตะวักกิลีนแท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักบรรดาผู้มอบหมายทั้งหลาย ท่านผู้ชมที่เคารพถ้าหากเราพิจารณาถึงโองการนี้ เราจะพบว่าเป็นโองการที่สะท้อนให้เห็นถึงหัวใจของความ สำเร็จในการประกาศศาสนาของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีวะซัลลัมนั่นก็คือความมี จิตใจที่เอื้ออาทรการมีความสุภาพอ่อนโยน ต่อประชาชนที่ทำให้ประชาชนนั้นอยู่กับท่านประชาชนนั้นรักท่านและการที่ท่านนั้นทำไมให้อภัยในความผิด ที่ควรให้อภัยตามพระบัญชาของอัลลอฮ์และยิ่งไปกว่านั้น ท่านยังขอ อภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่ประชาชน ท่านผู้ชม ที่เคารพ เราทุกคนทราบดีว่าพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างนั้นพระองค์ทรงมี คุณลักษณะ อันสูงส่งที่เหนือกว่า สิ่งถูกสร้างหรือสรรพสิ่งทั้งหลายความเมตตาของพระองค์ก็ทรงมีเหนือบรรดาสิ่งถูกสร้างทั้งมวล ก็คือเป็น ที่มาของความดีงามที่มาของคุณลักษณะอันสูงส่งทั้งมวลเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งในความเมตตาของพระองค์นั้นพระองค์ก็ทรงมีความเมตตามีความอ่อนโยนมีความ อ่อนน้อมต่อปวงบ่าวของพระองค์โดยครอบคลุมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้ศรัทธาหรือผู้ปฏิเสธก็ตามเราจะเห็นได้ว่าแม้แต่ฟิรอูนหรือฟาโรห์ซึ่งเป็นผู้ก่อกบฏเป็นผู้ที่ทรยศหรือเป็นผู้ที่ แสดงตนเป็นศัตรูต่อพระองค์แต่พระองค์ก็ยังทรง แสดงออกด้วยความเมตตาและความปราณีต่อเขา ในขณะที่พระองค์ได้ทรงบัญชาให้ศาสดามูซาและศาสดาฮารูนอะลัยฮิมัสสลาม ไปทำการชี้นำหรือเรียกร้องเชิญชวนเขามาสู่แนวทางอันเป็นสัจธรรมหรือมาสู่การยอมรับใน เอกานุภาพของพระองค์นั้น พระองค์ได้กำชับศาสดาทั้งสองไว้เช่นนี้ว่า อิซฮาบาอิลาฟิรเอาน์เจ้าทั้งสองจงไปยังฟิรอูนอันนะฮูตอกอแท้จริงเขาคือผู้ก่อการละเมิดหรือเป็นผู้กดขี่ฟะกูลาละฮูเกาลัลไลยินันจะจงกล่าวกับเขาด้วยวาจาที่นิ่มนวล อัลลอฮ์ได้กำชับให้ ศาสดาทั้งสองนั้นใช้วาจาสุภาพใช้วาจาที่นิ่มนวล กับ ฟิรอูนซึ่งเป็นผู้ทรยศซึ่งเป็นผู้ก่อกบฏหรือเป็นผู้ประกาศตนเป็นศัตรูของพระผู้เป็นเจ้าพระองค์ยังบัญชาให้ท่านทั้งสองนั้นใช้วาจาที่สุภาพและนิ่มนวลต่อ ฟิรอูน เหตุผลคืออะไรละอัลละฮูยะตะซักกะรุเอายัคชาเพื่อว่าบางทีเขาอาจจะรำลึกหรือสำนึกและเกิดความเกรงกลัวต่อพระองค์ นั่นคือความปรารถนาหรือการแสดงออกที่เกิดจากความมีเมตตาของพระองค์ ที่หวังว่าบ่าวของพระองค์ที่ทรยศนั้นจะย้อนกลับหรือเกิดความสำนึกในการที่จะ ชี้นำเขามาสู่แนวทางของสัจธรรมหรือมาสู่พระองค์นั้น พระองค์ได้ทรงใช้ให้ศาสดาของพระองค์นั้นใช้คำพูดที่นิ่มนวลนั่นคือการสะท้อนถึงพระเมตตาของพระเป็นเจ้า และการสะท้อนให้เห็นถึง แบบอย่างของ ศาสดาทั้งสองหรือของปวงศาสดาทั้งหลายนั่นเองในการประกาศศาสนาที่จะต้องใช้ วาจา ที่สุภาพนิ่มนวลแม้ต่อ ศัตรูของตัวเองหรือศัตรูของพระผู้เป็นเจ้า อีกปัจจัยหรือเคล็ดลับที่ทำให้มนุษย์เรา ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมที่ท่านประสบความสำเร็จในการประกาศสารของพระเป็นเจ้าและการชี้นำประชาชนมาสู่แนวทางอันเที่ยงตรงของพระเป็นเจ้า นั่นก็คือ การที่ท่านมีความอดทนอดกลั้น มีขันติและตอบโต้สิ่งเลวร้ายด้วยกับความดีงาม ตัวอย่างที่ ชัดเจนตัวอย่างหนึ่งที่เรามักจะได้ยินกันอยู่เสมอ หญิง ชราชาวยิวผู้หนึ่ง ทุกครั้งที่ท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม ได้เดิน ผ่านบ้านของนางเนื่องจากความชิงชังหรือความเกลียดชังที่มีต่อ ศาสดาเพราะว่าทำไม จริงๆแล้วไม่ได้เกลียดชังในตัวท่านศาสดาแต่เกลียดชังในสิ่งที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมนำมาประกาศทุกครั้งที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมได้เดินผ่านบ้านของนางนางจะกวาดขยะ ใส่ หน้าขวางหน้าท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมตลอด แต่ท่านศาสดาไม่เคยแสดงการตอบโต้ต่อนางในสิ่งที่ไม่ดี ท่านมีความอดทนมีขันติจนกระทั่งมาถึงช่วงเวลาหนึ่งท่านเดินผ่านแต่ปรากฏว่าสตรี ชราผู้นี้ไม่ออกมากวาดขยะใส่หัวหรือขวางหน้าท่าน2 วันก็แล้ว3 วันก็แล้วในที่สุดท่านศาสดาก็ถาม ชาวบ้านว่าสตรีผู้นั้นไปอยู่ไหนก็ทราบว่า ป่วย ท่านศาสดาไปเยี่ยม ถึงบ้านและก็เป็นเหตุที่ทำให้สตรีผู้นั้นเกิดความสำนึกและประกาศตัวเข้ารับอิสลามต่อหน้าท่านศาสดาในขณะที่ไปเยี่ยมนั้น นั่นคือการตอบโต้ความเลวร้ายด้วยกับความดีงาม ที่เป็นหัวใจสำคัญในความสำเร็จของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม ท่าน Imam อาลียิบนีอบีตอลิบอะลัยฮิสสลามได้ชี้ถึงประเด็นนี้ไว้เช่นเดียวกันโดยที่ท่านได้กล่าวว่า ซาลาซุนยูยิบนัลมะฮับบะ สามประการ ที่จะนำมาซึ่งความรักก็คือจะก่อให้เกิดความรักแก่บุคคลผู้อื่นหรือแก่บุคคลที่คบหาสมาคมด้วยกับเรานั่นคืออะไร ฮุสนุลคูลูกิประการแรกนั่นก็คือ ความมีมารยาทที่งดงาม วะฮุสนุลริฟกิ ความสุภาพอ่อนโยน วัตตะวาดุและความอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นคือคุณลักษณะสามประการ ที่จะเป็นสื่อทำให้คนเรา ประสบความสำเร็จในกิจการงานต่างๆ ในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการคบหาสมาคมและการปฏิสัมพันธ์ต่อผู้อื่นเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมที่เคารพเพื่อที่เรา จะบรรลุสู่ ความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีคุณลักษณะ ที่ได้กล่าวไปข้างต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเมตตาธรรมความสุภาพอ่อนโยน ความนอบน้อมถ่อมตนต่อผู้อื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับบุคคลที่ปรารถนา จะ เรียกร้องเชิญชวนบุคคล อื่นมาสู่แนวทางอันเที่ยงตรงหรือมาสู่ทางนำของพระผู้เป็นเจ้าจำเป็นที่จะต้องมีคุณลักษณะเหล่านี้อยู่ในตัวเองเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนรอมฎอน เดือนอันจำเริญ เดือนแห่งความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นเดือนแห่งการชำระขัดเกลา จิตใจชำระขัดเกลา คุณลักษณะ หรือ พฤติกรรมอุปนิสัยต่างๆที่อยู่ในตัวเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พระผู้เป็นเจ้าจะทรงประทานความสำเร็จให้แก่ พวกเราในเดือนอันจำเริญนี้อินชาอัลลอฮ์สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
رسول الله رسول الله.